มาแล้วครับ
ตอนนี้ครบแล้วใช่ไหมครบทุกคนใช่ไหม
แล้วพี่ฟุกพี่ฟุกกำลัง
คนเดียวใช่ไหม
พี่โซนเขาเรียกแล้วพี่
โอเคเดินมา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 ฟังเข้ามา ศึกแรก วันนี้ เราจะไม่แพ้สักไฟนั้น เล่นกันบอกกันดีๆ ทุกครั้งที่เข้าวอเสร็จปุ๊บตายใครตายเสร็จปุ๊บรีหูให้หมด แล้วก็ หมัด ล็อกตัวไม้เอ้ยล็อกตัวไม้ส่วนไม้ล็อกตัวมีดเล่นกันให้เป็น ยาใช้ได้ใช้ยาเปลือง ยาใช้ได้ใช้ยาเปลือง เล่นให้มันรู้บัฟได้แต่อย่าแรงเข้าใจไหม
อันนี้เหมือน
เข้าใจ
บัฟได้แต่อย่าแรงเอาเว้ยไอ้ลาสู้เว้ยอารวาสเว้ยเว้ย
ขอไปรีเลือดก่อนได้ป่ะเลือดไม่เต็มอ่ะ
พี่ยศมาพี่ยศ
มันรวมอยู่นี่ก่อน
แบ่งยาปั๊มยาชุบไปเท่ากันไหมอ่ะ
มา
เอ้ยกูยังไม่มียาชุบเลยนะเว้ย
ไอมีก็ตามนั้นน่ะทำหน้าที่
ไม่ได้ซื้อป่ะ
เอายาชุบให้หมัดดีกว่าไหมให้หมัดวิ่งไล่ชุบอ่ะ
โซนเมื่อกี้ได้ซื้อป่ะ
ใช่
กูไม่ได้ซื้อยาชุบมาซื้อแต่ยาปั๊ม
โซ
โซชุบมันชุบเก่งนะ
ไม่ซื้อมาเลยอ่ะเดี๋ยวมันซื้อไม่ได้แล้วไม่ใช่วันนี้มันสุดท้ายนี่
ให้กูซื้อ30อันเอาป่ะ
เออเอา30อันมาดิ
ผลไม้ร่วมกัน
ได้ผมหนึ่งอัน
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่มาเต็มอยู่นะ
มาว่ะ
มามาตัว
เยอะเยอะกลัวก็กลัว
ควัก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 
ก็กว่าเอายาเข้าช่องทุกคนยาปั๊มยาชุบใครชุบเพื่อนบอกด้วยจะได้ไม่ต้องชุบซ้ำ
ใครตายอะเด้งใครตายเด้งกันนั่นแหละเด้งเด้ง
โอ้ยแม่ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวรู้จักบางแอร์หมัดเอ็นอะ
เขาเปิดตะโกน
ไอวิปเปอร์นี่
แรกแอลานนะเว้ยสกอร์แรกแอลานนะเว้ย
ฮัลโหลวิปเปอร์นี่วงแค่ไหนวิปเปอร์
มันกระซิบอะกระซิบ
นิดเดียวเลย
โอเคโอเคโอเค
ไออยู่ไหนไออยู่ไหน
ไอเขาได้ยัง
ไอเขาวอไอเขาวอ
ผมได้ยินเสียงพวกเขาในหัวด้วย
ฮัลโหลได้ยินยัง
เราพูดในวอลมันก็ได้ยินเสียงเราเหมือนกัน
ควักของโชว์
ให้หมดเลยโกโก้ก้า
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้เยอะจังวะไอ้เหี้ย หมัดไอ้เหี้ยหมัดทางนั้นเลยหมัดทางนั้นเลย ไอ้เหี้ยกระจอกที่บ่ายควายยาโอด
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องตีแย่งกัน
มึงไงเหี้ยสมเพศ
ปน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  ปนปน
ไม่มีเขียงไม่มีเขียงไม่มีจอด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  จอดจอด
ทำไมฝูงมดแดงมันเยอะจังวะล่ะไม่
18คนเอง
ไปควักวุฒ
เอาแม่งเลย
อ่ะเล่นมาซ้าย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 มาซ้าย เดินมาเดินมาเดินมาฟังเดินมา
ยังเนี่ย
หมัดเปิด ไปเดิน
เฮ้ยอย่าแย่งกันตีดิโอเวน
หนึ่งชุบหนึ่งชุบหนึ่งชุบหนึ่งโหลชุบชุบพี่โซชุบพี่โซแล้ว
ตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะตรงนี้ชุบเยอะ
ชุบอีกหนึ่งชุบอีกหนึ่งโหลชุบอีกหนึ่งชุบอีกหนึ่ง
เฮ้ยเราชู
พี่
ทีเอาทีเอาที
เอ้ยมันมีคนชุบอ่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะดิผู้หญิงมันชุบอ่ะเห็นผู้หญิงผมชมพูป่ะผู้หญิงที่โซน ไอคิมมาดิตัวชุบอ่ะบูทดิ
ทำไมไปยังไปยัง ดูอะไร สวย ตอนให้ตายตอนให้
ช่วยกันตีช่วย
ไป เอาหน่อย
อย่าแย่งกันตีแย่งกันตีปล่อยเล่นปล่อยเล่นเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวปล่อยเล่นปล่อยเล่นเลยเหลือตัวเดียว
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
ตัวพี่
เป็นเหี้ยอะไรล่ะเหี้ย
หมด
กูมันเป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะมันเป็นเหี้ยอะไร
มึงโง่จังวะพวกมึงโง่จังวะพวกมึงแม่งขยะไปสัตว์ สมเพชไอ้เหี้ยกี่บอก็แพ้พวกมึงอ่ะขยะเหี้ย กระจอก
หมอกำลังลงนะระวังด้วยดูด้วยดูหมอด้วย พอ
โง่ไอ้โง่
ก็แล้วไม่เข้าตัว
ผมอัดวิดีโอไม่ได้หรอใครอัดวิดีโอจะชัดอัดไหม
เมื่อวานแล้ววันนี้คือใครวะไอ้เหี้ย
วันนี้ไอ้สัตว์ไอ้คิมเมื่อวานใครพรุ่งนี้ดิ กูตั้งชื่อว่าพรุ่งนี้ดิ
ในว่าของจริงมึงก็มาดิ
ตอนนี้มันลืออะไรอย่างเงี้ย
ฟรีปะเนี่ยถ้าเราเข้าเนี่ย
มาเลยตรงมาแอปเปิลเลยตรงมาแอปเปิลเลย
ไม่กระลาดบนพี่อยู่กระลาดบน
พี่ก๊อฟมา
ลากมาลากมา
กระลาดบนมันขี่ไปไม่ได้โหล
โอ้โหเวรละ
มาตั้งแต่แรกว่ากูงงไว
พี่ก๊อฟมา
กำลังไปรอ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเนี่ยนี่แหละมันอยู่เนี่ยเห็นไหม
พี่ถ้าเราไปเสียฟรีเปล่า
ไอออกก่อนไอออกก่อนขับไปแบ่งมันไล่ปั๊มเราเหมือนกันไอ ระวังตกสะพานน้อง ระวังตกสะพาน
พานคันนึงตกสะพานคันนึง
ขับไปรอมันตกสะพาน
เรารอด
ไปรอกำลังไปรอ
รถเหลือ
ตัดไม้ถึงตัดไม้
เนมตกสะพานเนมขับไปดีเนม
มันตกสะพานไหมมันตกสะพานสักคันไหม
ตกคันนึง
ตกคันนึงตกคันนึง
โอเคได้เล่น
แล้วถึงไหนแล้ว
จะถึงแล้ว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 
เฉยไหนยังไงดีวะ
เหลือ20
กูถึงแล้วเนี่ยเชี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ขี่มาอีก
แล้ว
ถึงยัง
ทุกคน
ไปเร็ว
ไป
ทางเดิมช่วยเพื่อนบัมช่วยเพื่อนบัม
เลยนะ
รถหมด ต้องลงแล้ว
ต้องลงต้องลงลงเลยลงเลยรถพังลงเลย
กำลังไปกำลังไป
เยอะมาก
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
อยู่กลางถนนนะอย่าอยู่กลางถนน
ผมคว่ำดูดิ
ไปเชี่ยตกแบบตอนนี้
ชน50 50 50
50
ความลดลงครับความลดลง ความลดลงครับ
สี่
ไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ย
ทัน
ดูมึงจอดซ่อมซะ
บัมเราคว่ำ
เสียงลงเสียง
เรา
ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันตอนนี้อยู่ตรงไหนกัน
ข้างบน
สะพานสะพานสะพาน
สะพานไหน
ไม่มี
มาลงเล่นมาลงเล่นแล้วลงเล่นแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ลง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 
จอดไกลไหน
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
ลงลงเล่นลงเล่น
โดนเพื่อนโดนพี่เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
เสียงด่วนๆอีโมยไปโน่
รู้ไหมเนี่ยคิมรู้ไหมเนี่ย
วางทาง
เพื่อนอยู่บนเขาไอ้ขึ้นเขาไปไต่เขาขึ้นไปได้ไหม
ไม่มีแล้วพี่ดีก่อนพี่ตายก็ตายไปเลยช่างแม่ง
จอดจอดจอด
ไปเขียงแต่ขอบขึ้นไปแต่ขอบ
เฉย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนนอนชุบหน่อย ใครเห็นเพื่อนนอนชุบเพื่อนหน่อยเร็วเร็ว
ไม่ไรหัวจุ่มดิน
อุ้ยเชี่ยกูลอยสูงไอสัตว์เอ้ยโอ้ย ทีดิทีดิ ชุบชุบชุบไม่ต้องตีแล้วชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนไม่ต้องตีแล้ว
ตัด
ขึ้นมา
โง่
อุ้ยเชี่ยกูตายอีกแล้วสัตว์เอ้ย ตาย เฮลเลอร์หลบ เฮลเลอร์หลบเฮลเลอร์หลบ มาดิเฮี้ยโง่
หมาที่เลี้ยงได้ควาย
ควาย
เหี้ยโง่จอกเลี้ยงโง่ หมดเกลี้ยง
แซกหลบแซกหลบ
ยาหมดเหรอพี่ เอาปล่อยไม้เล่น
บังเอาดิบังเอา ชุบกูชุบกูชุบ บังสู้หน่อยบังสู้มันหน่อย บังสู้มันหน่อยบังต่อยมันหน่อย เป็นเหี้ยอะไรล่ะ ปล้นมัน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 
หามึงไม่เจอเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้นมาคุยกับกูหน่อยสัตว์ส้นตีน
แบบปั๊บจนไม่รู้
ขโมยให้เอ้ยปล้นให้หมดทุกตัวพี่ทุกตัว